BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง หัวหน้า ต้น ผู้นำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็น ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมด ทุกธรรม สร้าง กัลยาณมิตร BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นหัวหน้าเป็นต้นเป็นผู้นำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่กันเป็นพี่น้อง พึ่งพาอาศัยตัวเองพึ่งพาอาศัย ซึ่งกันและกัน รักษา ตัวเองรักษาซึ่งกันและกันไว้ ตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างทานศีลสมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ สร้างโอกาส ที่เกิดจาก ธรรมทุกธรรมที่อยู่ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นโอกาสของการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดขึ้นใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ยุติ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ของธรรม ที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ยึดธรรมยึดธาตุจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่เป็นทาน ไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิ ร่างกายถูกบังคับหลอกลวงจากกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่นรวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ที่ทำให้เป็น คนพาล เป็นโจร เป็นผู้นำ ให้กิเลส ถ่ายทอด ไปยัง ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด เป็นการสั่งสมกิเลส ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ การยึดธรรมยึดธาตุจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เป็นการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ สร้าง คนพาล สร้าง โจร ดำรงชีวิตด้วยมิจฉาอาชีวะ5 อย่าง ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ อยู่อย่าง เสื่อมสลายไม่ตั้งมั่น ทุกข์ ทรมาน โดดเดี่ยว ไม่เป็นตัวของตัวเอง ถูกกิเลสนำเสนอ ให้ยึดมั่นถือมั่น ตัวตนที่กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จไว้ ซึ่งเกิดขึ้นจากการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ นำซาก จากการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นไปตามมิจฉาอาชีวะ ห้าลักษณะ กิเลสบังคับ ให้เรียนเดรัจฉานวิชา เรียนไสยศาสตร์ไสยเวท เรียนการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เรียนมิจฉาอาชีวะ ให้ชำนาญให้คุ้นเคย ว่าเป็นปกติ ของคนสัตว์สิ่งของ เพื่อการดำรง เอาตัวรอด ที่แท้จริงแล้ว ถูกยึดธรรมยึดธาตุจากกิเลสอยู่ตลอด ไม่สามารถเอาตัวรอดได้ อยู่ในสภาพเสื่อมสลาย ไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดังการเกิดขึ้นของคนพาล ที่สร้าง โจร สร้างภัยพิบัติสร้างสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ทำให้อยู่ในสภาพบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ อยู่กับมิจฉาอาชีวะห้าอย่าง ทำให้เกิดเป็น คนพาล ผู้นำ ของการเกิดขึ้นของภัยพิบัติ ผู้นำของการสร้างสงคราม ทำลายล้าง ดังการเกิดขึ้นของ โจร ของ คนพาล ซึ่งมาจาก การบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นอาชีพมิจฉาอาชีวะ ห้าลักษณะ ทำให้เกิดการสร้าง เป็นคนพาลเป็นโจร ที่สร้างภัยพิบัติสร้างสงคราม ทำลายทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ดังตัวอย่างองคุลิมาน เกิดขึ้นจากการ บูชายัญ จากมิจฉาอาชีวะห้าลักษณะ เกิดจาก คน999 คน ฆ่าเต่า เพื่อเอามากิน เพื่อเอามาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จึงทำให้เกิดเป็นองคุลิมาน ผู้นำสงคราม ดังตัวอย่าง ในสงครามโลก การเกิดขึ้นของผู้นำสงคราม ก็เกิดมาจากการบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นการเกิดขึ้นของ ผู้นำสงคราม ในแต่ละสงคราม ที่เป็นหัวหน้าเป็นต้น เป็นผู้นำ ของคนพาล ของโจร BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนารวมศูนย์หยุดเป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ให้เกิดเป็นการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์คนลุกอยู่ นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ตั้งผังสำเร็จ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นที่สุดแห่งธรรมอย่างสมบูรณ์ตลอดไป ทำให้เราได้ เป็นหัวหน้าเป็นต้นเป็นผู้นำทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด ให้ร่างกายของเรา เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ครอบคลุมทุกส่วนนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างกว้างขวางขยายนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรครอบคลุมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมดด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญเราได้ ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงพร้อมกันต่อจ้า